สวัสดีครับผมมี NISSAN ALMERA นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ Xtronic เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับพรีเมียมเลยนะครับนะฮะเดิมๆนะครับปี สองพันสิบหก นะนะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ detail รายละเอียดรอบคันเลยปะ นะครับดูกระจังหน้านะครับเดิมๆนะครับบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เดิมมากนะครับ accessory ครบเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่า เห็นไหมดูแม็กขอบสิบห้านะครับนะฮะยางพร้อมใช้นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ดูครับอันตรงกันศาสตร์ accessory นะครับมาเพียบพร้อมนะครับ เห็นไหมเห็นไหมสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ นะฮะอ่าอันนี้ นะครับเห็นไหมนะครับเดิมๆมี ducktail ให้พร้อมนะครับเห็นไหมเซนทรงเซนเซอร์นะครับสวยแจ่มเลยนะครับนะฮะพร้อมเลยนะครับคันนี้ดู detail รายละเอียดนะครับพรีเมียมครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่า accessory ครบแบบนี้นะครับเดิมๆแบบนี้ใช้งานยาวๆนะครับ เดี๋ยวจัดให้คุ้มๆเลยนะครับแบบนี้นะฮะ สวยดูง่ายสบายตานะพี่นะมาที่นี่ไม่ต้องวัดตาวัดใจนะนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Xtronic ซี วี ที นะครับเดิมๆเกียร์ออโต้นะครับรถพร้อมใช้นะครับทุกอย่างเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับน็อตเดิมๆหมดนะครับนะฮะมอกชัดเจนพี่คันนี้นะครับดูสวยพรีเมียมแน่นอนนะครับจัดจ้านในย่านนี้นะครับภายในนะครับพวงมาลัยเดิมๆเลยนะครับแอร์แบ็กพร้อมนะครับดูนะฮะ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับคอนโซลคอนโซลฟัง เอฟ เอ็ม ได้นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเดิมจัดแอร์แบ็กครบนะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับเบาะผ้านะครับเดิมๆเลยลายนิดนึงนะฮะแต่ว่าสวยแจ่มเลยเอามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนะครับนะฮะด้านหลังสะอาดสะอ้านนะครับเห็นไหมชัดเจนแบบนี้เลยนะครับสามารถวางแก้วได้นะครับโอ้โหดูนั่งได้เลยเดี๋ยวผมพาไปดู นี่เป็นไงนั่งกว้างๆไม่ติดขานะครับคันนี้พรีเมียมเลยนะครับสามารถวางแก้วน้ำแล้วกินได้เลยนะครับโอ้โหเป็นไงนิ่มมากคันนี้ผมลองขับแล้วประหยัดน้ำมันสุดๆพี่นะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมขออนุญาตนำเสนอให้เพียงราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผ่อนเบาๆเดือนละ สามพัน กว่า ตลอดสัญญานะครับคันนี้พรีเมียมเลยนะครับนะฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับนะฮะทักมาได้เลยครับพี่ เอส ไอ เอส ซี ห้าห้าแปด นะครับรถบ้านสมชายหรือว่าโทรติดต่อเราได้ตลอดพี่นะครับรถสวยตรงปกไม่จกตานะครับต้องรถบ้านสมชายนะครับอย่าลืมนะฮะกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับแล้ว อี พี ต่อไปอยากชมคันไหนนะครับพี่คอมเมนต์มาได้เลยนะครับนะฮะเราจัดให้แจ่มๆทุกคันพรีเมียมแน่นอนนะครับนะฮะและยังมีอีกหลายคันนะครับนะฮะติดตามผมด้วยนะวันนี้นะครับจัดให้คุ้มๆครับพี่